อ่าฮะ
3 2 1กดกดกด โอ้โห
อ่ากดกดกด
สวยมากสวยมาก ไอ้เหี้ย
หู ไอ้เหี้ย
สวยมากโคตรแกรนอีดอก
อีดอก
เออเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ย
มังกรไฟ
โอ้
โอ
โห้
โอเคมา
มา3 2 1โดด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 เอา
โดดเลย
โดน
โดดโดด
ฟู
โดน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 ปิ้ว
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วสวยไหมสวยไหม
สวยอยู่สวยอยู่
เลิศค่ะโอ้โอ้ยเหี้ยอู้
เออ
อ๋อ
โอ้โห
เนี่ยยกมือไปที่อะไร
โอ้โห
ตาย ตายสอง
อะไรอะตัวอะไรวะ
ไอ้
อะไรอ่ะ
สั้น
ลูกบาศก์ด้วยเหรอ
ๆโอ้โห
ตายตายแล้ว
ไอ้เฮียน่ารักเนาะน่ารักเนาะ
ว่ามัน เออน่ารักเนาะ
เออ
เอออย่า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 
เบน อ้าว
เฮ้ยมินากา
มิตากะอือ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
เอออันตีไปค่
มาแล้วมาแล้ว
ไหนใครใครจะรอดใครจะรอด
ะ
ไอ้เหี้ยเปิดโดมโดมสร้างโดมกันหลาย
ใครจะรอด
โดม
คนเลย
สร้างกันไปเออ
โดมโดมโดม
โดมโดมโดม
เอาสิเอาสิเออไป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 จบจบกันไ
เออเออเออ
เอา
ยังไง
ป
อะไรอัดฮา
เฮ้ยอะไรสั้นๆแค่ดา
อัดฮา
แกนเดียนเหรอ
ไอ้ใช่
ไม่ใช่
ไอ้เอ้ย
โอ้ my god
เย่เพิ่งขยับนะ
แป๊บนึง
มีทากะว่าไง
โอเค
โอเคโอเคไปลุยเข้า
โอเคเอาเลยไอ้เหี้ย
ไม่
แป๊บนึงขออนุญาตแปะมาร์กไปหนึ่งรอบว่าขึ้นมา16,000
ไม่มีอันติ
ไหนด่ะเออโอ้โห
อย่างนี้ค่อยดีหน่อย
โอ้โอ้โอ้ my god
โอ้เลิศเลิศเลิศ
เลิศมาก
เลิศมากเลิศมากเลิศมาก
เออ
อันติไป
แล้วชาย
ดี
แล้วนะ
คือไปไวมากชายคือไปไวมากโอ้โห
ดีดีดี โอ้โหไอ้เหี้ย
เย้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 
พอมีไฟฟ้าแล้วแบบหุ้นขึ้นแบบ3 ล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่โอเค
แล้วมึงดู ulti กูมึงดู ulti กู1 2 3ปัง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 โอ้โห
อ่ะ
โอ้โหไม่เห็นกูไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยชายมึงอย่าหนีมึงอย่าหนีโอ้โห
ไอ้เหี้ย 60,000 60,000 70,000ไอ้เหี้ย
67,000 67,000
เราแม่งเด้งมา 64,000พระเจ้า โอเคปะลุย
เอาไอ้เหี้ย
วับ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 
โอ้โห มันจะยิงมาหากูกูโดนทีเดียวไปหวัดเลยนะเอออุ้ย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 
อุ้ยเหี้ย
มามึงกวนตีแล้วมาดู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 
เอาเร็วเร็วเร็ว
1 2 3ไอ้ยายา4 5 6เออ
โอ้
มึงเราคือกว่ากูแม่งจะตีแบบจับเอาไอ้ชายก็จะปาดตายหายอยู่แล้วเฮ้ยเยซูเห
กู
อะไรวะ
รอเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยนี่เนียนเหรอ
วิเวียน
นี่เนียน
มีเวียน
เวียนหน่อยโอ้โห
ต้องหาแล้ว
อ่า
อ่ะไป let's go
ไป
ก็ว่าหาไม่ได้การไม่เจอ
แต่เริ่มดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งเทพไม้กูไอ้
อุ้ยได้อยู่นะเออ
โอ้ damage damage โด damage
โอ้ย damage อะหมายถึงมึงอะ
โอ้โห
damage แรงมาก
ว้าย
สวาย โอ้มาไอ้เหี้ย
โอ้โอ้มาเพื่องโอ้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 ไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เออ เอื้อโอ้เอื้อเฮีย
มันจะ
มึง
โอ้
ตายหาแล้วเนี่ยหมายถึงเราอาจจะตายหานะดิไอ้
กูไปแล้วเนี่ยคนนึงเนี่ยโอ้
เออแม่งจะตายกันอยู่แล้วโอ้โหโหโหโอ้ damage มันแรงนะแต่แบบ
เฮลเลือดเหลือ800เลือดเหลือ800
โอ้ตาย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 
โอเคเราต้องยื้อกันละ
ไอ้เชี่ยแต่เวอร์วังอลังการมากเลย damage
โอ้ยไม่ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวมีใคร
ไม่เป็นไร
เฮ้ยยืนกี่คนยืนกี่
มาบ้างเลย
ม
คน
ี
กูคนเดียวกูคนเดียว
คนมาแล้วมีเบนมาอยู่เมื่อกี้เออ
วิเวียนตามเอวาไปเฮ้ยตามมัน
เอามันลงมันลงมันลง
กำลังไปกำลังขึ้น
เป็นไปอ่ะ
ลงตามมึงเหรอ
ไปไอ้เหี้ยมึงอย่าตามกูอย่าตามกูไอ้วิเวียนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เออ
เฮ้ยมานี่มานี่
เอ้
โอ้โห
มานี่มา
ยเอ้ย
กูเห็นมะเฟืองแล้วไม่กล้าเข้าไปเลยแม่งโดนทีนึงแม่งจะตายค่ะไอ้เหี้ย
พยายามยืนตีไกลที่สุดทำให้ที่มา
เอา ขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนเบนมานี่มานี่เบนมานี่เบนมานี่
มันกลับเข้ามามันกลับเข้า
โอเคมาละ
กลับ
มามาละมาละมาละ
โอเคโอเคโอเคดีดีดีอ่ะ
โอเคโอเค อ่ะไปต่อฮะต่อ
เฮ้ยอ่ะ
โอ้โห กูยังไม่ทันกดอันตีเลย
โหเย็นเจ็ดกู
ไอ้เหี้ยเบน เอาเบนมันไปหาเบนไอ้
เอา
ควาย
เฮ้
เหี้ยมาตามเบนว่ะเฮ้ย
ย
ไอ้สัตว์ โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาเบนเบนขึ้นมาก่อนโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหอย่าฝ่าดงระเบิดเลย
โอ้ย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 จะตายกันหมดแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
ป่าดงมะเฟืองป่าดงมะเฟือง
ไอ้เหี้ยวิ่งผ่ามาเลย
มึงเอ้ยตอนนี้แม่งยังกับเล่นตี้นีโร่ ตี้นีโร่แบบโนฮิวไอ้เหี้ย
แม่งมะเฟืองอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะ
โอ้ย อีดอก
มะเฟืองแม่งเยอะเกินโอ้
โอ้โห
โหอะไรวะน่ะมึงอะไรวะน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
โอ้
โอ้
800 800ของกู 800ของกู
โห โอ้
เอาประเด็นคือ Nahida คุณเกียร์เขาทำไอ้มะเฟืองคีได้
โอ้จริงด้วยว่ะเออลืมไปเลย
เออใช่ใช่อ้าวตายแล้ว
ตายละ
สวยครับนี่ไงเบนเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี่ไงเบนเอฟเฟกต์
โอเคไปทุกคนจบแล้ว อ๊ะ
นี่
นายเพจพี่เล็กเอาตายเลย
เอาเฮ้ย
มี
ตายได้ไงเอา
โดนมะเฟืองไงโดนมะเฟืองโดนมะเฟือง
ไอ้เหี้ยตายยังวินาทีสุดท้าย
ฮะ
นกไฟฟ้านกไฟฟ้า
เฮ้ย
ตกไฟฟ้าว่ะเฮ้ย
เฮ้ยสบาย
ไฟฟ้า
สบาย เออ
เชี่ยกูเริ่มเห็นอนาคตของเราอะเฮ้ย
โอเคไปกันเลยไหม แดกข้าวแล้ว
ไปกันเลยดีกว่า
ไปไปฟู
ต่อไป
้ นำทัพค่ะ
วันนี้มาเป็นผู้ใช้ความรู้ค่ะไม่มีกำลัง
โอ้ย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 
โอ้ไม่มีกำลังดู
โอ
มึงกูใจติกูใจติ
้ อ่ะ
1 2 3 4วาย
มึง why
เอาละ
50,000โอ้โหโอ้โห my god
damage ดู damage ดู damage ดู damage โอ้โห
โอ้โห60,000 60,000นี่เหี้ย
เขียวเออเขียวเออ
ระวังม่านนะระวังม่าน
ว้าย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมัน
ม่านโอเคโอเคไม่มีใครตายไม่มีใครตายโอเคมันปั่นมันปั่นมึงมันปั่นอ้า
โอเค
ไอ้ดอกเอ้ยโอเคโดนหัวกูไป โอเค
จบ
โอ้มึง
อะไรวะ
ลุง
โอ้
โอ้โห
หวานหิน
โอ้
เหี้ยอะไร
ย
เนี่ย
แล้วตอนมาเสกอันนั้นมาเราจะตายสี่ใช่ปะ
ชาร์ตตีอาจจะถึงเออเป็นไปได้
เออเดี๋ ยวไปลองดูกัน
อ่ะได้
ไปอ่ะ 3 2 1ลุย
ไป โอ้ยโอ้ยมีทางอ่ะมีทางอ่ะมีทางอ่ะพื้นพื้นพื้น
อะไรอ่ะ ระวังจ้าโอเคมันอยู่ข้างบน
แล้วมันอยู่ข้างล่าง
เอ้า
เอ้ยเอาชาร์จ
ฮะ
มีฝั่งมีท่าไก่ข้างล่างเหรอ
ถึง ไอ้แค่ชาร์จถึง
เออ
จอแต่ละคนไม่เหมือนกันจอแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ของกูอยู่ข้างบน ไม่จริงๆ ถ้ากูเห็นอยู่ข้างล่างคือจบเลยนะ เศร้าอ่ะ
โอ้
โอ้
ประเด็นคือ C6 ตีไม่ถึง ชิปละ
อืม ชิปจริง
เออ
เอายังไงดี เอาไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวลอง อีกสักนิด
เอามันไม่ขยับเลยไปไหนโอ้ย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 
โอ้ย กูวิ่งแล้ว
จำได้ที่บอกเป็นอันตรายอันตรายออกมาออกมาเอา
บอกแล้วบอกแล้ว
<laughs>
ว่าพี่ทักษะแม่งเป็นอะไรกับลูกบาศก์
ทำไมวันนี้มันไม่ไปเสาอื่นไหนเฮีย โอ้โอ้ยพื้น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 
เออ
โอ้ผู้ใดผ่าน
เออ
เอา
ไปเยเบนเนาะโอเคเบน
เบน โอ้ยคุณเธอก็ไปอยู่ใกล้เนาะเบนเจเซเว่นฉันไม่เข้าใจเลย
เอ อ
เฮ้ยขอด้วยไหมทุกคน
เอาเบน
โอ้ยเบน
เกือบเกือบเกือบไอ้ชี้
ปัดแกยังรอดได้เนาะ
อันนี้ไม่น่าเกือบแล้วเบน
โอ
โดนเต็มเต็ม
้
แล้วอีตรงกลางแม่งวงอย่างใหญ่เลยป่ะพื้นอะ
ใช่ โอ้อันนี้นี่บรณะบรณะบรณะมึงบรณะ
เฮ้ย วิทยาการวิทยาการให้รอด เอาให้รอดวิทยาการให้รอด เฮ้ยเฮียรอดว่ะ วิทยาการ
รอด
รอดรอดรอด
รอดว่ะ
ไอ้เฮียยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ทุกคน
เฮียกูภูมิใจกูภูมิใจกูภูมิใจ
ไม่มีอาหาร
มันไม่มีค่าเอ้ยพื้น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 
อ้าวฮะ ไม่มีอาหารเหรอหมายความว่าไง
ก็เขาไม่ได้คราฟมาไงเบนโอ้โอ้ยพื้นเอ้
ก็ไม่มีข้าวไง
ไม่มีไข่ดาวอีกแล้วโอ้โห
ยอ๋อเอ้ ยมิตากามิตากา
เขาเรียกว่าไม่มี วิทยาการไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวิทยาการโดนไล่บี้สัส
อีกรอบหนึ่งน่าจะได้แล้วอีกรอบหนึ่งน่าจะชนะละพื้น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 ทุกคนพื้นพื้นพื้น
โอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกรอบหนึ่งน่าจะชนะใช้คำได้แบบอีดอก
<laughs>
เฮ้ย
ใช้คำได้สู้ชีวิตมากค่ะ
เฮ้ยเล็งเล็งฉันเล็งฉัน
เล็งแล้ว
เออออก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 อย่าง
โอ้โห น่าพอ
อ๋อ
ว่องไว
กูได้ achievement
อาชีพเป็นอะไรอีก
ว่า
ไอ้ที่ฆ่ามันโดยไม่ทำลายเสาอะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเท่าเรียมจะยังไงต่อ
เฮ้ย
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 อะไร
เฮ้ย
สามท่าเหรอ
เฮ้ย
สามท่าเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ย
ว้าย
โอ้โห
สามประทุย
สามพันทุยเหรอเนี่ย
ใช่สามประทุย
ไอ้เหี้ย โอ้ชีวิตอ่ะเราตัวไหนก่อนดีเราตัวไหนก่อนดี
เอาไฟฟ้าก็ได้
ไฟฟ้าไหมไฟฟ้าไหม
เอ้า
นะครับ
เอวา
เอาไอ้เหี้ย
คือกู
เอ
มึงไป
ไม่ต้อง
วาหล่น
คนแรก
พยายาม
ทำไมไม่ไปก่อน
เลยค่ะ
คือ
เพื่อน
ไอ้
กู
เลยเหี้ย
เหี้ย
ไม่ต้องพยายามอะไรเลยกูตาย
เอาเว้ยอะไรวะ
แก
แบบงงๆเลย
แกก็รีบเนาะแกก็รีบเนาะไอ้เหี้ย
คือกูไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เหี้ยโดนไฟไม่ตายเ
เอาเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กูโดนไฟไหม้ตายอ่ะไอ้เหี้ย
เหลือใคร ก็ใช่ไงกูเข้าไปอ่ะกูมองไม่ออกเลยนะกูโดนเหี้ยอะไรอ่ะ
อ
แล้วจู่ๆกูก็ตายเลย
ืม โอ้โห
ไอ้เหี้ยกำลังเล็งสวยๆปังเข้าไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
จะรอดไหมเนี่ยสู
โอ้ยตายโอ้โหตายเรียบร้อย
จะถอดไปสวยเยอะ
แม่งเอ้ยวิเวียนเราก็
อุ้ย
ไก่
ใกล้โอ้โหเหี้ย
ไก่ทำไฟ
โอ้
พืชเม็ดพืชไว้
ย
โอ้ยแต่ละตัวแต่ละมือแต่ละเด๋ โอ้
จัดไปไก่ vs
โหแล้วพระเจ้าเอ้ยต้านทานอีก
อะไรวะ
ชีวิต
โอ้
เดี๋ยวกินยาเลยตัวนี้ไม่กินยาไม่รอดอ่ะ
โห ทำไม damage มัน
damage เศร้าเกิน โอ้โห
เฮ้ยยังหลักร้อยอยู่ยังสวยอยู่
หลักร้อยหลักร้อยอ่ะ
ร้อย
หลักร้อย
โอ้โหมีหน้ากากไว้เลย
มีหน้ากากขึ้นไปก่อนมาเดี๋ยวเบนมึงดูฮิตซี่ของกูนะจะเหลือเท่าไหร่
อ่า
ดูนะ เหลือ13,000 โอ้ยเอาจัด
13,000โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อืมมาเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็นเลือดแต่ละคนแล้วแม่งโคตรเศร้าเลย คือแม่งเหลือฮิตแล้ว13,000อ่ะไอ้นัท
โอ้
ตีหกโอ้สภาพ
ยแม่งเอ้ยแม่งน้อยไอ้เหี้ยที่ฮิตละ13,000มึงอะแม่งน้อยกว่าตอนโกเลมใส่โล่อีกนะอีโกเลมแม่งยัง16,000อีโกเลม16,000 กูพูดจริงไอ้เหี้ย
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
จริงจังวะเนี่ย
เออนี่พูดจริงพูดจริง
โกเลม โกเลมแม่ง damage เยอะกว่า
เอ อ
เฮียตอนนี้เรากำลังตีตัวที่ ยากกว่าโกเลมอ่ะ
แม่งโหดกว่า ใช่
ไอ้ห่า
ที่กินยาตอนนั้นเนี่ยกูได้แค่นี้จริงๆไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้เกือบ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  โอ้ย
สภาพแดกยาแบบว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยจ้ะเหลือดอกละ10,000อ่ะเพราะไม่มียา
เล่น
อ่า
ว้ายโดนจิกทีควิดไอ้เหี้ย
โอ้ ย
ไก่จิกในนะเป็นลม
โอ้ยพื้นพื้นพื้นอีกแล้วพื้นอีกแล้ว มิทากาโอ้โห
เฮ้ยไอ้ชินแม่งโดนฟันโดนหน้า
ไอ้เหี้ยเปิดตีเสร็จปั๊บไปเลยมิตากะ
สภาพสู้เกินถูก
อื มโอ้
ไปฮะใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว
โอ้ยนิดนึงนิดนึง
ไม่มีความพยายามนี่ทำไม่ได้นะไม่มีความพยายามนี่ทำไม่ได้จริงๆนะครับผมสำหรับตัวนี้
ใช่แล้ว
โอ้มีแต่ความแบบว่า อุ้ยระเบิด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 
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้
เออ
โอเค
ยโอ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
โอ้
ยัง
ศพ
ย
รอดยังรอดยังรอด
ไม่มีศพไม่มีศพไอ้เหี้ย
โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเอ้าไอ้เฮีย Nahida กูค้างคือมึงไอ้เฮียมันเป็นอะไรเนี่ย Nahida กูค้างหลายรอบแล้วนะ
จะเรียบร้อยแล้ว
เออ
ในดา stop working
อ่ะค้างเออ
เดี๋ยวมีหน้ากากออกไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
ฮะ
ไฮโดโทป้าไม่ใช่ไฮโดลูกบาศก์
เอ้ย อะได้อยู่
ลูกบาศก์น้ำลูกบาศก์น้ำ
โอ้
อ๋อ
โอ้
ในที่สุดอ๋อ
โอ้ ย
อาให้อาให้กีฬากีฬาเหมือนยาวิเศษ
ไปตัดตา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 ขออันตีด้วยจ้าขออันตีด้วยจ้า
สวัสดี
ได้ยังได้ยัง
เรามาเฟืองดูมาเฟือง
ได้ยังได้ยัง
ไอ้เหี้ยนั่นแหละนั่นแหละดีดีดี
เฮ้ยมาเฟืองมาเฟืองมาเฟืองไอ้เชี่ย
โอ้โห
โอ้
มันต้องอย่างนี้สิว้าย
แป๊บแป๊บเดียวไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังไอ้เหี้ยตัวนี้มันวิ่งไกลนะ
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
เจี๊ยบฝนตก
ใจเย็น
ใจเย็น
ฝนตก
ใจเย็น
ใจเย็น
ฝนตก
นะสูแต่ละคนอ่ะเอ อ เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเคโอเคนั่นแหละมะเฟืองโอ้โหเยี่
โอ้โห
เอ
ยมะเฟืองโอ้โห
เฮีย
อ
โอ้โห เวอร์มากเวอร์มากไม่ฉันจะไม่โดนลูบิกตายฉันจะไม่โดนลูบิกตาย
แม่ง
ลูบิกไทย
เป็นโฮโลบิกก็โดนบล็อกลูกเฟืองเหรอวะ
เตรียมตัวมะเฟืองหนึ่งสองสามไป ไอ้เหี้ยดูมะเฟือง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสูไอ้เฮียอ่ะคนละ
แบบว่าเละมากอะเละบอสอะเละเป็นขี้
เอออันนี้จริง อ่ะ
เออสวยค่ะ
จัดให้เลยค่ะ
เฮียละ เฮียละ
อ๋อ
อะไรวะ
เออเอ็นกะ
ตอเลียนน้ำ
25ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้25 2 3ลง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 กูบอกให้ลงเออ
เฮ้ย
โอ้โหจะตายไหมจะตายไหม
โอ้ ไม่ตายไม่ตาย
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
<laughs> เกือบตายเฉยๆอ๋อมิ้นท์เหรอ
จริงเกือบตายอะ โอ้ยแกอย่างน้อยอันตีฉันโดนสองตัวฉันตีหมูไงแก
ดีดีมันดีอย่างเงี้ยแหละเออแม่ง
แต่ตกไอ้เหี้ยเด็ก
ขึ้นไวก็ดีกว่าช้าแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเหมือนอีเด็กแว่น
เด็กแบบใดวะ
วายวงอย่างใหญ่วงอย่างใหญ่
น่ะ เออ ใหญ่ชิบหาย
สรุปแม่งไม่ติดสักท่าให้กูเลยค่ะอีดอก
ไม่ติดจริง
สภาพ
โหเมื่อกี้เออ เอีย
มิ้นไปละ อิริยาข้าวฉิงมาหมด
โอ้ เฮ้ยมันลงมาเหรอ เฮ้ยถามจริง
ลงลงลงตายแล้วมันกระโดดขึ้นแบบใหม่
เอ้ามันขึ้นมาอีกรอบเอ้า
อะไรวะ
อันนี้คือไม่ต้องลงก็ได้นะคะอันนี้ไม่ต้องลงก็ได้นะคะ
อะไรของมัน มึงไม่ต้องลงก็ได้อยู่ดีๆก็ขึ้นไปเลยเฮีย
อันนี้คือไม่เกรงใจกันเลยนะฮะ
โอ้ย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 
มันน่าจะเมื่อยมันเมื่อยมันเลยลงมาแป๊บนึง
เฮ้ย
มึงดูมันถึงเวลาของเราแล้วหนึ่งสองสาม
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งสองสามสี่ไอ้เหี้ยแม่งใช้ท่านี้อีกแล้วกูจะตายหาดิ เวลาของเรากี่โมง
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
พิษกูหมดแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ตายด้วยอีสัตว์
โอ้ยโอ้ยอือหือแม่งเอ้ยแล้วก็ไอตัวนี้แม่งก็ดูดอันตีเก่งเหลือเกินเนี่ย
ได้แล้วจ้าได้แล้วได้แล้วแกรอบนี้เลยเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเครอบนี้
ดูนะดูนะดูนะทุกคนจับภาพทุกคนจับภาพ
เออเออเออ
อืมดูดูโอ้
เออ อีนิดนึงอีนิดนึง
โห
โอ้ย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 อะไรเนี่ย
อีนิดนึงเออ
โอ้โหแม่ง
ได้อันตีแล้วเลยอีก3 วิมันจะตายแน่นอนมันจะตายแน่นอน
มึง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 โอ้ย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 โอ้
โอ้โอ้โอ้
กูหลบก่อนกูหลบก่อน
ยโอ้ย
โอ้
ตอนเฟนมึงต้องดูจับภาพก่อนสุดท้ายของกูมึงอย่าเพิ่งตาย
โอ้
โอ้ยกูแดกเข้าไม่ได้แล้วอีดอกโอ้
ไอ้ว่าจัดเลย
มึงดูกูไอ้เหี้ยเฟน
แป๊บนึงมึง
มึงไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดเออ
มึ งมาพูดตอนกูกดไปแล้วหน้ากู
ไม่ต้องเกิดเลยมันเกิดไปแล้ว
โอ้โห
ขาว
ช็อตเด็ดกูไอ้เหี้ย
อ่าอ่าได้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 
เฮ้ยอะไรอ่ะม้าเหรอม้า
อะไร ฮะ มาเฮ้ยมา
โอ้ม้า
โอ้
ไอ้เป็นโฮนี่โอ้
ไอ้เหี้ยม้า
ในที่สุดไอ้
โหรู้สึกคิดถึงมาก
โอ้โ
เหี้
เลยอ่ะ
ห
ย
สุดยอดอะแม่งยิ่งกว่าสุ่มกาชา
เออ
ไม่แต่ช่วงยุคกูแม่งยูทูบโอลี่
เออโมแมลงมันตอนยุคโอ
ว้ายระวัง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 
เยอะ
ไม่แต่ก็เข้าใจนะไม่คือเบนกับเอวาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันอ่ะโอเคแต่ว่าของฉันเนี่ยไม่เจอไม่น่าแปลกใจเพราะว่าอย่าลืม
ไปโมแมลง
อ่า
ว่ากูกับมึงห่างกัน4 ปีเฮีย
ระวังจ้า
อ๋อ
เออ
อันนี้มันมาแบบเออ
เกลียดเลย
โอ้ย
<laughs> จะพูดไงดีวะเนี่ย
เกือบเกือบ
ไอ อันนี้ Twilight Sparkle วะ
เกิน
โอ้โห Twilight มึงโหลดยังวะไอ้เหี้ยมึงอันสดใสกว่านี้ดิ
เออโอ้ย
ไอ Twilight มิตรภาพเราอยู่ที่ไหน มิตรภาพเราอยู่ที่ไหน
เว้ย
อันนี้เด็กอนุบาล2นะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยใส่โล่อีกแล้วโอ้ยมันจะใส่โล่อีกแล้ว
ระวังนะระวังมาแล้วมาแล้วใจเย็นทุกคนใจเย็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 น
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้
กล่องกล่องกล่อง
ขึ้นก็ดีละมาถึงมันจะได้นอนเลย
เออโอ
เออไอ้เหี้ยยังไม่ทันคน้รู้มุมเลย
ใครอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะไอ้เหี้ย เออโอเคตกแล้วตกแล้วโอ้ยยังดีนะตรงพื้นตรงนี้ไม่มีอะไรมึงมาเลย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังวิ่งไป
เออ
วิ่งเฮียอะไรบินไป ตายก่อนตายก่อนกูว่าตายก่อนกูว่าตายก่อนติ
อ๋อ ได้ยังไม่ได้เนาะ
ได้ได้ได้
ไม่ได้จะตายเลยตายเลยให้มันตายเลยให้มันตายเลยนิดนึงนิดนึง
อ่า
ไปเลยไปเลยแลกแม่มแลกแม่ม
นิดนึง นิดนึง เออ
เออ
เอ้
โอเคแล้วแหละ
ยโอ้ อะไรอ่ะ
ไอ้จัดไอ้เชี่ยรอดรอด
รอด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 โอ
วัด้โอ้สามเหลี่ยม
ยอีสามเหลี่ยม
โอ้
เออมา
เอ๊ะ
โอ้
เรากลับไปหาคู่แค้นเก่าเรากันมามึงมา
สามเหลี่ยม ไอ้คู่แกที่เคยไป
มาคู่แรกของกู
test damage อีดอกเด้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 
โอเคเต็มแล้วเต็มแล้วโอเค
อ่ะหนึ่งสองสามเปิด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 
มา
เปิดเปิด
เปิด เออ
โอ้ อลังการงานสร้างครับผมเอ้
เ
โอ้โหสวยสวย
ย
ออโอ้โหโหโหเอาเลย
ไอ้เหี้ยทำลายไม่ได้เยอะเลย
อุ้ยเฮีย
ดอกแต่นั่นกูจะโดนบาดตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
จะโอ้ย
โอ้ย400กูเหลือ400 กูเหลือ
อืม
โอ้ย
400เท่านั้น
มินมินเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้ไหมได้ไหมแต่ละคนเป็นไงเป็นไง
ติดติดติดไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวกำลังออก
เอาเอา
ไปกูตาย
อะไรของมึง
โอ้สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะทุกคน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันไม่แตกอะไอ้เหี้ย
มันไม่แตกสักทีเดียวโอ้
ไอ้เหี้ย
แต่ไม่ไหนที่หายเลยอ้าวเอ้ย
ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ๊ต
เอาแล้วกู stamina หมดเอาเซนกู stamina หมด
มึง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 
เฮ้
เฮ้ยมึงออกทัน
มึง
ย
ไหมเอาออกทันสักคนอ่ะมึงออกทันสัก
มึง ทันไหมทันไหมทันไหมอ้า
เฮ้ย
คนได้ไหม
เออ
เอ้า
เอา
แล้วไม่เอาเซนตายคนเดียวเลย
เอาเอวา เอวา
มึงอ่ะพวกมึงอะไรอ่ะ